เคยเห็นภาพข่าวที่พายุพัดถล่มบ้านเมือง ต้นไม้หัก ไฟดับ น้ำท่วม หรือบางครั้งหลังคาปลิวหายทั้งแถบไหมคะ ภาพแบบนั้นดูน่ากลัวมาก เหมือนพลังงานบางอย่างที่ระเบิดออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว แต่รู้ไหมว่า พายุที่รุนแรงขนาดนั้น จริงๆ แล้วเริ่มจากอะไรเล็กๆ มากๆ แค่ลมร้อนเบาๆ ที่ลอยขึ้นจากพื้นดินเท่านั้นเองค่ะ มีนาจะพาไปดูว่า จากจุดเริ่มต้นแสนธรรมดาแบบนี้ มันกลายเป็นพายุระดับทำลายล้างได้ยังไง เริ่มจากสิ่งที่เราแทบไม่สังเกต แสงแดด เมื่อดวงอาทิตย์ส่องลงมายังพื้นโลก พื้นดิน ถนน หลังคาบ้าน หรือพื้นหญ้า สิ่งเหล่านี้จะดูดซับความร้อน และส่งต่อความร้อนนั้นไปยังอากาศด้านบน อากาศร้อนจะมีน้ำหนักเบากว่าอากาศเย็น จึงค่อยๆลอยตัวขึ้นอย่างช้าๆ และในกระบวนการลอยตัวนั้น มันจะพาความชื้นที่อยู่ในอากาศขึ้นไปด้วย เมื่ออากาศอุ่นที่มีความชื้นลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ มันจะเริ่มเจอกับอุณหภูมิที่เย็นลงตามระดับความสูง เมื่อถึงจุดที่เย็นพอ ความชื้นในอากาศก็จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ รวมกันเป็นเมฆ แค่ตรงนี้อาจดูไม่มีอะไร แต่ถ้าเงื่อนไขเหมาะสม เช่น มีอากาศเย็นจัดอยู่ด้านบน หรือมีลมที่พัดในทิศทางต่างกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความไม่เสถียรของชั้นบรรยากาศ ความไม่เสถียรนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของพายุค่ะ เมื่ออากาศอุ่นยังคงลอยขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอากาศเย็นกดลงมา จะเกิดการปั่นป่วนในแนวดิ่ง หรือที่เรียกว่ากระแสลมขึ้นลมลง หรือ updraft และ downdraft ถ้าพลังงานในระบบเยอะพอ เมฆที่ก่อตัวจะกลายเป็นเมฆชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า คิวมูโลนิมบัส ซึ่งเป็นเมฆพายุขนาดใหญ่ สูงได้ถึงกว่า สิบสอง กิโลเมตร หรือมากกว่าความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์อีกค่ะ ในเมฆชนิดนี้จะมีการหมุนเวียนของอากาศที่รุนแรง ทั้งลมร้อนที่พุ่งขึ้น และลมเย็นที่กดลง ทำให้เกิดแรงเสียดทาน และเกิดไฟฟ้าสถิตในเมฆ นี่แหละค่ะ ที่มาของฟ้าผ่าและฟ้าร้อง ทั้งเงื่อนไขเอื้อให้มากกว่านั้นอีกเช่น มีความชื้นสูง มีลมแรง และมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางลมกับระดับความสูง ก็จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออาจถึงขั้นพายุหมุนเขตร้อน หรือเฮอริเคนได้เลยค่ะ ถามว่าอะไรบ้างที่ทำให้พายุรุนแรงขึ้น มีอยู่ สี่ ปัจจัยหลักๆ หนึ่ง ความชื้นในอากาศ ยิ่งมีไอน้ำมาก ยิ่งทำให้พายุมีพลังงานมากขึ้น สอง อุณหภูมิพื้นผิวโลก ยิ่งร้อนมาก ลมที่ลอยขึ้นยิ่งแรง สาม ความไม่เสถียรในชั้นบรรยากาศ ทำให้ลมหมุนปั่นป่วนได้รุนแรง สี่ ความเร็วและทิศทางลมที่เปลี่ยนไปตามความสูง หรือที่เรียกว่า wind shear ช่วยให้เกิดการหมุนวนของพายุ ในเขตร้อนหรือพื้นที่ใกล้ทะเล พายุจะยิ่งดูดพลังงานจากไอน้ำทะเลได้อย่างเต็มที่ทำให้กลายเป็นพายุไซโคลน หรือเฮอริเคนที่หมุนวนกินพื้นที่หลายร้อยกิโลเมตร และคงอยู่ได้นานหลายวัน สิ่งที่น่าทึ่งคือ ทั้งหมดนี้เกิดจากลมร้อนธรรมดาที่ลอยขึ้นจากพื้นดินเท่านั้นเองค่ะ ธรรมชาตินี่เก่งจริงเลยใช่ไหมคะ แต่พอพายุขึ้นฝั่ง สิ่งที่ตามมาคือฝนตกหนัก ลมแรง น้ำท่วม ข้าวของเสียหาย บางพื้นที่ไฟดับยาวนาน บางที่บ้านหายทั้งหลัง หรือถนนกลายเป็นแม่น้ำ และที่แย่ที่สุดคือ บางครั้งผู้คนก็เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติเหล่านี้ สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเรารู้ว่าพายุเกิดขึ้นได้ยังไง เราก็จะเตรียมตัวรับมือได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอด แต่รวมถึงการวางแผน ป้องกัน และช่วยชีวิตคนอื่นด้วย มีนาขอสรุปกระบวนการแบบเข้าใจง่ายให้อีกรอบนะคะ หนึ่ง ดวงอาทิตย์ให้ความร้อนกับพื้นโลก สอง พื้นดินถ่ายเทความร้อนไปยังอากาศ สาม อากาศร้อนลอยตัวขึ้นสูง สี่ พาไอน้ำขึ้นไปด้วย ห้า เมื่ออากาศเย็นลง ไอน้ำกลั่นตัวเป็นเมฆ หก ถ้ามีความไม่เสถียร จะเกิดเมฆคิวมูโลนิมบัส เจ็ด ลมแนวดิ่งภายในเมฆก่อตัวแรงขึ้น แปด เกิดฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ฝนตก เก้า ถ้าเงื่อนไขครบ พัฒนาเป็นพายุฝนฟ้าคะนอง หรือพายุหมุนเขตร้อน สิบ เมื่อลงสู่พื้นดิน จะสร้างความเสียหายจากลม ฝน และน้ำท่วม ทั้งหมดนี้เริ่มจากแค่ลมร้อนเบาๆเท่านั้นเองค่ะ มีนาอยากให้คุณเห็นว่า บางครั้งสิ่งเล็กๆที่เรามองข้าง ก็สามารถกลายเป็นสิ่งใหญ่โตได้ในธรรมชาติ และสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นรอบตัวเราทุกวัน ครั้งหน้า ถ้าคุณเดินออกจากบ้านแล้วรู้สึกว่าพื้นร้อนมากๆ ลองคิดดูสิคะ ว่าลมร้อนตรงเท้าคุณ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของพายุในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็ได้ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น มีนาก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะหน้าที่ของเพจ รู้ไว้ใช้จริง ก็คือการช่วยให้คุณเข้าใจโลกใบนี้ง่ายขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยนะคะ มีนาเตรียมเรื่องน่ารู้สนุกๆแบบนี้อีกเยอะมาก รอคุณอยู่ในคลิปถัดไปค่ะ